สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซอเขียวพารวยเหมือนเดิมค่ะพี่น้องมื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนากันรัวๆเลยนะคะพี่น้องทุกเซียนทุกอาจารย์ตามมาติดๆนะคะลงมาบัดทุกเซียนแล้วนะคะพี่น้องมาหาซอเขียวทุกเซียนทุกสำนักดังนะคะ แล้วเลขงวดนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของสองเซียนดังค่ะพี่น้องอ่าสามสำนักดังส่งมาแล้วนะคะอ่าตอนนี้สองเซียนดังพ่อเซียนเพลงเซียนหนองหานค่ะพี่น้องมากันจะจะนะคะของลุงส่งลงสู่ช่องไปแล้วนะคะ ของเซียนยโสก็มาแล้วนะคะของหลวงพ่อสูก็มาแล้วรอกันติดตามไว้พี่น้องติดตามไว้ติดตามไว้เมื่อนี้ยังได้เจอกันแท้แน่นอนนะคะแต่ว่าเฮากะใส่เวลานะคะในการทำคลิปแต่ละคลิปนะคะพี่น้องกว่าจะออกมาได้ตัวเลขแนวทางแต่ละคลิปนะคะพี่น้องต้องมีความตั้งใจทำต้องมีความไตร่ตรองอีหลีที่พี่น้องแล้วก็เหมือนกันเลยกับเลขนะคะต้องคิดแล้วก็ต้องละเอียดจริงๆนะคะถึงจะทำตัวเลขแนวทางออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบจุใจนะคะพี่น้องอ่าลูกส่งแตกบนแตกล่างจับคู่แตกแปดสองเข้าไปดูนะคะงวดนี้ยังไงก็ปังแน่นอนหลังจากแตกสองงวดติดมาแล้วนะคะพี่น้องอืม และอย่าลืมนะคะหลวงพ่อสุก็แตกบนแตกล่างงวดนี้นะคะอ่าผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุจับเซียนอุดรเข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้องแตกปึ๊ดคู่เซียนค่ะนะคะเออขี้ไล่แต่ของซอเขียวนี่แหละพี่น้อง <laughs> ค่ะหลุดคือหลุดค่ะพี่น้องเออมันมาสามงวดติดแล้วยังแต่สิพิจารณาสูตรใหม่ขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะอ่าไม่อายพูดไม่อายปากนะคะพี่น้องกะเว้าเลยล่ะว่ามันหลุดก็คือหลุดแม่นบ่พี่น้องเห็นเห็นอยู่แหมอ่าแตกสิบเอ็ดงวดติดทรงท้ายคักปานนั้นบ่เนาะพี่น้องอาจจะบ่มาให้เฮาอีกเนี่ยบ่เนาะอ่ายังไงโอกาสก็ยังมีนะคะรอกดติดตามไว้นะคะ ซอเขียวจะลงสูตรปังให้คือเก่านะคะหลายคนที่ทักมานะคะว่าเลขไทยซอเขียวอุ้ยน่าเสียดายเนาะว่าซั่นไปแตกทั้งหน้าเสย <laughs> ค่ะพี่น้องซอเขียวเบิ่งเลขที่แรกอุ้ยดีใจว่ามันไปแตกคือลาวเนาะบัดนี้มันบ่แม่นซะละบัดนี้พี่น้อง <laughs> ค่ะไปเบิ่งไปเบิ่งมามันละบ่แม่นซะมันแตกสามตัวหน้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจแต่เพิ่นก็ยังรอการติดตามคือเก่านะคะในตัวเลขทุกแนวทางนะคะอ่าเฮ็ดไว้แล้วล่ะสูตรนะคะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้ลงนะคะอ่าญาติพี่น้องเสียใจนะคะโอ้เสียหัวเลยเลขไทยเอ่อหลุดงวดนี้พี่น้อง <laughs> นะคะอ่าดันไปแตกสามตัวหน้าพุ่นเนาะพี่น้องอืมแตกสามตัวหน้านะคะพี่น้องค่ะแปดข่อยอาจังไดก็รอการติดตามถึงหวยลาวหวยไทยหั่นล่ะค่ะพี่น้องอ่าตอนนี้มาทุกสำนักแล้วนะคะอ่าเลขครูบาอาจารย์ทุกทุกท่านนะคะผิดถูกเราไม่ว่ากันมาตามแนวทางนะคะผู้ใดซื้อผู้ใดบ่ซื้อเวลาใดก็อย่าว่าไปหาตัวเพื่อนว่าบ่ได้ซื้อเด้ถามเอากำๆอยู่ในเลข โทรเอาจังๆอยู่ในเลขบัตรสุดท้ายบอกว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้เอาไม่มันบ่แม่นเด้เนาะพี่น้องอ่า แล้วก็ ซื้อบ่ซื้อมันก็เสียใจนี่คันโทรไปเอาแล้วบ่เอามันบ่พี่น้องอ่ะถึงจะเอาก็บอกว่าไม่ได้เอาสิมันเสียความรู้สึกถ้าไม่เอาก็อย่าโทรไปถามเป็นการส่วนตัวนะคะมันเสียใจแฮงนะคะอ่ามันเป็นคำอธิษฐานต่อพี่น้องอืมคันว่าได้ก็คือได้นะคะคันเอาไปแล้วต้องเล่นต้องซื้อจังซี่นะเพิ่นว่าเนาะอ่าอันอาจารย์สารคามก็มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางผู้ใดถาผู้ใดรออาจารย์ได้เส้นได้ก็สร้างมาเบิดคู่เซียนเอาโลดพี่น้องเอ้ยโอ้โหผู้บ่แตกก็ค้ำแก่ตัวระเบิดระเบิด <laughs> นะคะพี่น้อง <laughs> ผู้เขาก็เขาคักเขาเนี่ยเขาแบบบ่มีวันหยุดเลยนะคะเขาแบบบ่ยั้งนะคะพี่น้องเอามื้อนี้ผู้ใดมาพบปะกันก็มีแต่ความม่วนซื่นโฮแซวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกการแจ้งเตือนนะคะกดให้ในเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะจะผิดจะถูกเราไม่ว่ากันเพราะมันเป็นตัวเลขแนวทางนะคะพี่น้องอืมทุกคนมีผิดมีพลาดนะคะเขาคือเขาหลุดคือหลุดงวดนี้หลุดงวดหน้าต้องตามนะคะห้ามหยุดเด็ดขาดค่ะพี่น้องอ่ามันจะไปปังอีกช่วงไหนก็คอยดูนะคะอ่าเลขซอเขียวก็ได้เนาะอืมถ้ายังไม่มั่นใจรอบนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะของซอเขียวก็ได้เนาะอ่าเพราะมันเป็นแค่แนวทางนะคะเราจะเริ่มต้นใหม่นะคะของสูตรใหม่นะคะอ่าถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้มั่นใจก็แคปหน้าจอไว้สักก้อนขันซอเขียวลงนะคะพี่น้องแต่ที่แน่ๆนะคะงวดนี้อาจารย์ไหนปังอาจารย์ไหนดังมั่งซอเขียวบอกแล้วว่าวันจันทร์นี้เขาหลายเซียนแท้แน่นอนแมนอีหลีค่ะพี่น้องเขาสมใจว่าอีหลีนะคะพี่น้องอืมอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุดจับเซียนอุดรแตกเบิดนะคะพี่น้องแตกจังไดเดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งในคลิปของเพิ่นเนาะสามสำนักดังนะคะตัวคลิปนี้นะคะก็จะเป็นของสองเซียนดังพ่อเซียนเพลงเซียนหนองหานนะคะวันนี้เราเจอกันของวันที่สี่นะคะวันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์หกแปดค่ะพี่น้องทุกคนมีเรื่องราวมาคุยกันเยอะแยะค่ะพี่น้องส่งมาสิ่งใดดีส่งมาทักมาค่ะพี่น้องซอเขียวยินดีรับฟังนะคะอ่าซอเขียวกะมีความสุขมีความทุกข์คือกันกับพี่น้องเฮาล่ะได้ก็ดีใจบ่ได้ก็เสียใจคือกันล่ะพี่น้องแต่บ่หลาบจักเที่ยเนาะเอิ้นเป็นจังได๋เหรออ่ามันบ่หลาบจักเที่ยเป็นน้ำเลขนี่ล่ะ <laughs> ความอยากได้อยากมีเนาะพี่น้องอ่ะจังได๋ก็ให้ขวัญกำลังใจกันนะคะจะผิดจะถูกเราไม่ว่ากันนะคะกว่าทุกคนจะทำตัวเลขแนวทางออกมาได้ก็ถือว่าพยายามแล้วก็ตั้งใจสุดๆเลยนะคะพี่น้องอ่าจังไดก็ซอเขียวขอฝากไว้นะคะในทุกอาจารย์ทุกสำนักดังนะคะเลขจะปังเลขจะหาก็งวดนี้แหละมาอีกแน่นอนนะคะมีแต่คนพิชิตม่านค่ะพี่น้องอ่าตัวเลขแนวทางเนาะอ่ามันหลุดยังไงมันก็ไม่หลุดหมดอย่างน้อยๆมันก็ยังมาวิ่งอยู่นะคะพี่น้องในตัวเลขทุกแนวทางเนาะอ่าของอาจารย์อาจารย์พ่อเส้นเพียงนี่เป็นทางไหนงวดว่างหันพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ เบิ่งแต่ของผู้อื่นอันเซียนหนองหานกับพ่อเซียนเพ่งเขาตัวใดนี่พี่น้องอ่าพ่อเซียนเพ่งเข้าวิ่งเก้านะคะพี่น้อง พ่อเซียนเพ่งเขาวิ่งเก้าเข้าวิ่งเก้านะคะ อ่าจับคู่ไม่แตกนะคะพี่น้องจับเข้าวิ่งเก้าเนาะอ่าเลขแปดก็มานะคะนี่คือ ดี เอ็น เอ นะคะเอามาให้ชมกันนะคะเพื่อการติดตามในครั้งต่อไปนะคะอ่า ลองตามต่อไปในของพ่อเซียนหนองหานแตกอีหยัง ของพ่อเซียนหนองหานไม่แตกจับคู่วิ่งก็ไม่มาแต่เข้าในชุดวินมีแปดนะคะอ่ามีแปดนะคะพี่น้อง มีแปดแล้วก็มีเก้านะคะมีแปดมีเก้านะคะถ้าเจ็ดมาสวยเลยนะคะพี่น้องโอ้แตกเลขอัน งวดนี้เนาะพี่น้อง มันไปแตกตัวเก้าเป๊ะเลยของปีที่แล้วนะคะ อ่าหวยลาวแหมอือหือ ซ้อเขียวก็เงือดไหลไปแตกตัวเดียวกันเป๊ะเลยบัดสุดโตนะคะซ้อเขียวเข้าไปเบิ้งหวยลาวสันที่แรกเข้าไปตรวจหวยลาวนะคะพี่น้อง ไปเบิ้งยังไงยังค่อยว่าอัน ของวันที่สามปีที่แล้วนะพี่น้องก็แตกแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะคะกับปีนี้ โอ้บัดนี้มันสิได้เข้าไปเบิ้งนี่นี่เนาะอ่าแนวทางของแต่ละงวดแต่ละปีเนาะพี่น้องอ่าว่ามันจะเข้าตรงกันบ่แต่กว่าจะมาตรงกันได้นี่วันต้องตรงกันด้วยนะพี่น้องอ่านี่ข้อสำคัญนะคะสิมาตรงกันจังซี่นี่หายากอยู่เด้นะคะพี่น้องคะ อาจจะไหนก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปเนาะอ่าถ้าใครอยากมีลู่ทางอีกก็คือเข้าไปดูของ งวดที่แล้วของปีที่แล้วนะคะพี่น้องอ่ามันจะมาตัวใดของปีนี้อย่างเสียลองเข้าไปเบิ้งอันนี้ก็ให้ช่องทางแนะนำกันในทางที่อ่ามันควรเป็นไปได้หมดนะคะพี่น้องอาสอดเขียวก็ฝากไว้ในเพียงแค่นี้ในความหวังดีหวังงามกับพี่น้องเฮาสุขุสุคนตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาสองเซียนดังเซียน พ่อเซียนเพลงแล้วก็เซียนหนองหานกันของงวดวันที่ ห้ากุมภาพันธ์หกแปดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องค่ะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางหวยลาวพ่อเซียนเพียงนะคะห้ากุมภาพันธ์หกแปดวิ่งรูดเก้าและหนึ่งบนล่างเลยนะคะชุดวินมีสองมีเจ็ดมีสี่มีห้ามีหกนะคะคู่เด่นเก้าหนึ่งเก้าหก เก้าห้า คู่รองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สามตัวแตกสี่เก้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องตัวกันนะคะสองตัวกันเก้าเก้าและหนึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ พิจารณากันในงวดต่อไปหลังจากแตกวิ่งนะคะรอบนี้จับคู่แตกแท้แน่นอนฟันบนฟันล่างนะคะบ่มีหลุดมีแต่ใดบ่มีเสียได้เสียไหนตามเสียนั้นนะคะ ถ้าบ่ได้อย่าหยุดเด็ดขาดว่าซั่นค่ะพี่น้องให้ตามต่อเด้อว่าซั่นงวดต่อไปจังได้ก็ได้แท้แน่นอนว่าซั่นค่ะพี่น้อง อาจังได้ก็แคปหน้าจอไว้สำหรับพ่อเซียนเพียงค่ะตามต่อของหวยลาวพัฒนาเซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานนะคะห้ากุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเจ็ดและหนึ่งบนล่าง ชุดวินมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีเก้าคู่เด่นเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าคู่รองหนึ่งห้าหนึ่งหกและหนึ่งเก้าสามตัวแตกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกสองหกเก้าตัวการเจ็ดเจ็ดและหนึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องเอาพิจารณากันแล้วก็ตามใจท่านนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านทุกแนวทางเป็นเพียงตัวเลขไว้ให้ พิจารณาเนาะเป็นแนวทางให้ซื่อๆนะคะพี่น้องแต่ว่าอาจารย์ก็ฟันธงว่าแตกปังแน่นอนรับรองว่าไม่หลุดจับไม่อยู่ฉุดไม่หลุดแน่นอนนะคะจับยังไงก็ไม่หลุดนะคะ แตกปังแน่นอนนะคะพี่น้อง อ่าถ้าเกิดว่าทำการใดเว้าการใดผิดพลาดก็ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะทุกคลิปทุกช่องทุกอาจารย์นะคะทุกแนวทางที่ลงไปนะคะพูดคลิปไหนผิดพลาดประการใดขออภัยค่ะพี่น้อง อาจังใดก็ขอให้โชคลาภ แหกหมานกันสุขุสุขคนของหากุมภาพันธ์หกแปดให้ร่ำให้รวยกันทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง อ่าขอให้โชคดีมีชัยเนาะอ่านับเงินแสนจับเงินล้านกันทุกทุกคนพอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ